ครั้งที่แล้วเรารีวิว DEEPCOOL CH160 เคสในราคาพันกว่าบาทเท่านั้นเอง เป็นเคส ITX ตัวเริ่มต้นที่ฮิตฮอตกันมาก ๆ เลย และล่าสุดผมก็ได้เจ้า CH170 มาแล้วครับ เป็นรุ่นที่พัฒนาอัปเกรดจากเคส CH160 เดิมเนี่ยให้เป็นเคสแบบแนวตั้ง มีหน้าจอ display โชว์สถานะด้านล่างด้วย และใส่ชุดน้ำได้ 2 ตอนกันเลย การันตีมาจากโรงงานเนาะซึ่งถ้าย้อนกลับไปไอ้เจ้า CH160 จริง ๆ แล้วก็ใส่ชุดระบายความร้อนด้วยน้ำ2ตอนได้ด้านบนนั่นเองครับ แต่ตัวนี้จะทำให้ใส่ชุดน้ำ2ตอนได้ง่ายมากขึ้น มีวางจำหน่ายอยู่ด้วยกัน 2 สีคือสีดำและสีขาวราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,000 กว่าบาท 2,000 ต้นๆน่ะ2,001 2,002 2,003 ประมาณนี้ แต่ความยากมีอยู่นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเคสตัวนี้เนี่ยผู้นำเข้ามาน้อยไม่รู้ว่าของขาดตลาดในตลาดโลก หรือว่าติดปัญหาอะไรหรือเปล่าอยากจะให้เอาเข้ามาทีๆบ่อยๆ กันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่อง เราจะมาประกอบดู detail แบบเจาะลึกกันเลยนะครับ แต่เล่าเท้าความกันก่อนนิดหนึ่งแล้วกันในช่วงงาน Computex ที่ผ่านมานะครับ ได้ไปพบปะกับตัวแทนของแบรนด์เนาะก็บอกว่า Deepcool เองเนี่ยที่เป็นตัว CH160 เนี่ยเขาจะมีupgrade kit นะครับทำให้เคสตัวนี้ตั้งเป็นแนวตั้งแบบนี้ได้มีฐานมาให้ด้วยนะครับ และตัวฐานของเขามีให้เลือกทั้งในรูปแบบที่เป็น Non RGB แบบเหล็กแผ่นเดียวทึบๆ และมีในรูปแบบของ CH170 ที่ไม่มีหน้าจอราคาไม่ถึง 2,000 กันด้วย อันนี้แอบเอาความลับมาเล่าให้ฟังกัน แต่สำหรับเคสที่พร้อมจำหน่ายและพร้อมขายในบ้านเราอย่าง CH170 ตัวนี้แล้วนั้น ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยเขามีฐานมาให้มีจอดิจิตอลอะไรต่างๆ มากันอย่างครบครัน CH170 Digital WH WH ก็คือย่อมาจากไว้นะ Vertical Mini ITX Case with Data Screen เขาจะใช้คำว่า Data Screen นะครับ เพราะไอ้ Data Screen เนี่ยจะสามารถแสดงผลพวก CPU พวกความร้อน พวกการโหลดต่างๆ กันได้ แต่ไม่สามารถตั้งเป็นรูป หรือตั้งเป็นไฟล์ GIF ตั้งเป็นไฟล์วิดีโอต่างๆ ได้ กล่องก็ถือว่าน้ำหนักไม่หนักนะครับ เบาเลยล่ะ เป็นเคสที่ค่อนข้างเบาดีนะ ในกล่องครับ สไลด์ออกมาก็จะเจอกับตัวเคสสีขาว เป็นเคส vertical หรือเป็นเคสแนวตั้ง น้ำหนักเคสเบากว่าที่คิดนะครับ พอเป็นสีขาวแล้วดูดีทีเดียวนะครับ แต่สำหรับเจ้าตัวนี้คุณสังเกตเห็นอะไรไหมครับ พอเป็นเวอร์ชันแนวตั้งแล้วสิ่งที่แตกต่างไปจากตัวเดิม ฝาข้างครับ ฝาข้างของตัวเดิมเป็นกระจก ฝาข้างของไอตัวแนวตั้ง CH170 เป็น mesh ทั้งฝั่งข้างขวามือของผม ส่วนด้านซ้ายเองก็จะเป็นลักษณะเดิมแล้วก็เป็น mesh ด้านบน ตรงนี้ฮะ หูหิ้ว จะไม่มีในตัว CH170 นะครับ จะถูกตัดทิ้งออกไป และความแตกต่างอีกหนึ่งอย่างก็คือหน้าจอดิจิตอลนะครับ ถึงแม้เรายังไม่ได้เงินดิจิตอลแต่เราซื้อเคสตัวนี้เราได้หน้าจอดิจิตอลมาเลยในทันทีนะครับ ถือว่าเป็นเคสที่น่ารักกระฉับกระเฉงดี เอาไปวางคู่กับหน้าจอนะสีขาวๆ สวยๆ เนียนๆน่าเป็นการจัดโต๊ะที่มินิมอลดีมากๆเลยนะครับ โครงสร้างของตัวเคสเริ่มจากด้านหน้าก่อนแล้วกัน ด้านหน้าของตัวเคสเอง จะเป็น mesh เป็นเหล็กพับมานะครับ ส่วนด้านบนก็เจาะโปร่งเอาไว้เป็น mesh เช่นกัน ฝั่งด้านขวามือของผมหรือซ้ายมือของเพื่อนๆนะครับ จะเป็นฝาของตัวเคส เจาะรูมาแต่จะเป็นรูเล็กกว่า ด้านบน ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ พร้อมกับปุ่มเปิดปิดมี USB 3.0 2 ช่อง มี USB Type C 1 ช่องบริเวณด้านนี้ Audio Jack ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นฝั่งด้านหน้าจะไม่มีพอร์ตเชื่อมต่ออะไรมาเลยจะเป็นเรียบๆแบบนี้ ส่วนตัวฐานนะครับ ด้านล่างจะเป็นฐานลักษณะเป็นโครงสร้างแยกออกมา ซึ่งเวลาเราคว่ำเคสดูเราเจอกับที่อยู่ของช่องใส่การ์ดจอจะเป็นแบบ 3 ช่อง เมนบอร์ดที่รองรับเคสตัวนี้จะสูงสุดคือไซส์ DTX นะครับ จะใส่ Micro ATX ไม่ได้สูงสุดคือ DTX เท่านั้น แต่แนะนำก็ ITX ปกติก็ได้นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีที่เก็บสายต่างๆ มีช่องตรงนี้สำหรับ I/O panel นะฮะช่องการ์ดจอแล้วก็สาย USB ซึ่งจะเป็นสาย USB ที่เสียบตรงๆเลยนะ ไม่ใช่ USB ที่เสียบแบบ internal นะ นี่เป็น USB external เอาไว้เสียบสำหรับ sync ข้อมูล Data นะครับ แล้วก็ลง driver ปุ๊บเขามองเห็นกันเลยในทันทีนะ การประกอบจะมีความยากนะครับกว่าผู้พี่อยู่ ตรงที่ว่าผู้พี่เนี่ยขันน็อตข้างหลัง 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว แล้วเอาฝาข้างออกได้เลย เอาฝาบนออกได้เลย เอาฝาหลังออกได้เลย แต่ในการประกอบครับ ตัวนี้ไม่ค่อย user friendly สักเท่าไหร่นะ คนที่ประกอบมือใหม่อาจจะต้องทำความเข้าใจหน่อย อันดับแรกคุณต้องขันน็อต 4 ตัวที่เป็นตัวฐานออกก่อน 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัวและ 4 ตัว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ตัวที่ 2 นะครับ ขั้นตอนที่ 1 พอได้ฐานตัวนี้เสร็จแล้ว เราก็จะทำการแกะได้ตามปกติเหมือน CH160 เลยนะ เอามาใส่กับไอ้เจ้านี้ได้ด้วย มันจะวางได้พอดีกันเลย นี่ แต่นี้มันจะเป็นสีดำไง มันก็เลยดูตัดกันอยู่นะ จะวางกันได้พอดีเลย ซึ่งพอเราแกะไอ้ฐานออกมาแล้ว เคสมันก็จะเหมือนกับ CH160 ไหมมันคืออันเดียวกันเลย แค่ไม่มีหูจับไม่มีฐานรองสี่มุมนะครับ เราก็สามารถที่จะขันน็อตอีกตัวหนึ่งแล้วก็เข้าสู่ การติดตั้งอุปกรณ์กันได้เลยนะครับ เป็นฝา ด้านข้าง ซึ่งฝาเขาจะเป็น mesh ไม่ใช่กระจกนะ layout ของตัวอุปกรณ์นะครับที่จะจัดวางอยู่ด้านใน เดี๋ยวเราแกะ อีกฝั่งหนึ่งด้วยดีกว่าอย่างนี้เป็นฝาข้างอีกข้างหนึ่งจะเป็นทึบประมาณสัก 60-70% แล้วก็มี mesh นิดหนึ่งนะ ไม่ได้มีตาข่าย กรองฝุ่นมานะครับ ไปกันต่อฮะต้องบอกว่าเป็นเคสที่ ถ้าจะประกอบนี่น่าจะใช้เวลาอยู่บ้างนะครับแต่ดูแล้ว ยังถือว่าไม่ยากเท่ากับเคส ITX หลายๆตัวนะอันนี้มันเป็น pattern ที่ดูแล้วจะ ทำง่ายอยู่นะครับแต่แค่ จำให้ดีว่าตรงไหนที่เราแกะอะไรไปหรือถ้าจำไม่ได้จริงๆถ่ายวิดีโอไว้ครับตอนแกะนะครับเราจะได้ดูย้อนได้ว่าไอสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันมาจากส่วนไหนหลายๆคนอาจจะงงได้นะครับนี่ฝาบนมีตาข่ายกรองฝุ่นมาให้นะครับด้านหลังครับก็จะมีตาข่ายกรองฝุ่นมาให้1ชิ้นเหมือนกัน ด้านหน้าครับ มีตาข่ายกรองฝุ่นมาให้แล้วก็ด้านฐาน นะครับก็จะมีเหมือนกันซึ่งตัวเคส ไม่ใช่วางแบบนี้นะมันต้องวางอย่างนี้นะ ส่วน power supply เองจะถูกจัดวางไว้ได้2แบบนะครับตัว power supply ตัวจ่ายไฟจะอยู่ small form factor แบบนี้จะถูกจัดวางเอาไว้ เป็นแนวขวางลักษณะนี้จะทำให้ใส่ชุดน้ำได้พอดีที่เป็นชุดน้ำ2ตอนแต่ถ้าเกิดเป็น power supply ไซส์ ATX เขาจะถูกจัดวางไว้ลักษณะนี้ นะครับพอเป็น ATX แล้วนั้น เราจะสูญเสียพื้นที่ของการ์ดจอไปอยู่บ้างนะครับถ้าใส่เป็น small form factor ความยาวของการ์ดจอสูงสุดที่เขารองรับได้เนี่ยจะอยู่ที่ 305 มิลลิเมตรถ้าเป็น ATX นะครับจะวางการ์ดจอได้อยู่ที่ 230 มิลลิเมตรนั่นเองนะ ต้องเข้าใจกันก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอุปกรณ์นะครับที่ให้มาด้านในสายต่อขยาย power supply เพื่อที่จะเอาไปหลบซ่อน แบบนี้ไปต่อออกด้านหลังนะครับแล้วก็เป็นฐานชึบขยับออกไป สาย USB 3 นะครับสาย Front Panel สาย USB Type C แล้วก็ชุด Screw Nut นี่คืออุปกรณ์ที่คุณจะได้มาและนี่ก็คือตัวเคสชุดน้ำนะครับ2ตอน240มิลลิเมตรเท่านั้นหรือ1ตอนใส่ได้1ตัวถ้าใช้เป็น power supply size ATX ผมมองว่าน่าจะติดนะครับน่าจะติดนะน่าจะติดชุดน้ำอยู่ตรงนี้ถ้าใส่ ATX อาจจะใส่ชุดน้ำ2ตอนไม่ได้แน่เลยเนี่ยเพราะมัน มาถึงนี่เลย ติดแน่ๆนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองประกอบดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรเมื่อประกอบเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นแบบไหนเราติดตามกันได้เลย ประกอบเสร็จแล้ว CH170 ทีแรกคิดว่าโอ้ยหมูหมูแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงไม่เกินเสร็จแต่เอาเข้าจริงประกอบแบบลวกๆด้วยนะไม่ได้เก็บสายเนียนด้วยใส่ชุดน้ำ2ตอนใส่เมนบอร์ด ITX ที่เป็น B650 ของทาง Gigabyte Aorus แล้วก็การ์ดจอนะครับ 1600 XT เข้าไป โอ้โห ยากกว่าที่คิด กินเวลาไปเกือบ2 ชั่วโมงเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้ถึงแม้ผมจะเคยมีประสบการณ์กับเจ้า CH160 มาแล้วก็ตามที ถามว่ามันยากอะไร มันยากตรงที่ว่าในการประกอบทุกขั้นตอนนะครับ มันก็ต้องรื้อ part ที่เป็นขาเสริมออกเอามาก่อน ถ้าไม่รื้อตรงนี้เราเปิดฝาข้างซ้ายข้างขวาข้างหน้าข้างหลังไม่ได้เลย จะแตกต่างจาก CH160 ที่เราขันน็อต 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว เราแกะฝาออกได้หมดเลย อันนี้ยังไงก็ต้องผ่านฐานด้านล่างก่อน มันเลยเพิ่มความยุ่งยาก ถ้าเกิดเราลืมอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เราจะเข้าถึงการติดตั้งได้ค่อนข้างที่จะลำบากทีเดียว มันเหมาะสำหรับคนที่ทำครั้งเดียวจบ ไม่ค่อยมาหมั่นรื้อมาหมั่นอัปเกรดอะไรแบบนี้ให้ร้านทำให้ผมว่าจบงานได้ดีกว่า ถ้าประกอบเองต้องเป็นคนที่มีใจรักพอสมควรทีเดียวนะครับ ถึงแม้ผมจะชอบนะในการประกอบคอมถือเป็นงานอดิเรกของผมเลยก็ได้ แต่พอมาประกอบตัวนี้รู้สึกว่ามันกินเวลาชีวิตเยอะเกินไปนะครับ นี่ยังไม่รวมถึงการเก็บสายต่างๆอีกนะที่มันยังออกมาได้ยังไม่ถูกใจผมสักเท่าไหร่ แต่ถ้าถามถึงในเรื่องของราคา 2,000 กว่าบาทได้เคส ITX ไซส์ประมาณนี้และมีหน้าจอดิจิตอลด้วย ผมมองว่าก็คุ้มค่าอยู่นะ เพราะหน้าจอตัวนี้เนี่ยจะสามารถแสดงผลค่าต่างๆ ได้ค่อนข้างหลากหลาย โดยการเชื่อมต่อของเจ้า Deepcool ที่เป็นหน้าจอดิจิตอลตัวนี้เราจะต้องต่อผ่าน USB ครับ USB เป็น USB Type A ปกติทั่วไปเลย แต่ผมแนะนำนิดนึงนะ ว่าให้ต่อ USB ที่เป็น 3.0 ขึ้นไปนะครับ เพราะผมลองต่อ USB 2 แล้วมันขึ้น power surge ก็คือจ่ายไฟไม่พอนั่นเอง ดังนั้นแนะนำให้ใช้ USB ที่เป็น Standard 3.0 3.2 Gen 1 Gen 2 อะไรก็ว่ากันไปที่จ่ายกำลังไฟสูงๆ ให้จะได้ใช้งานได้อย่างเต็มที่นะครับ นี่คือ DEEPCOOL CH170 Digital ไว้นั่นเอง ขอบคุณ Deepcool ที่เอื้อเฟื้อเคสตัวนี้มาให้ได้ลองสัมผัสกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ